ครับก็ ไปต่างประเทศมานะฮะทีนี้กลับมาก็หาขนมฝากน้องๆปกติ เราก็จะซื้อช็อกโกแลตซื้ออะไรนะฮะวันนี้พอดีมีเวลาเดินนิดหนึ่งก็ไปเจอขนมหน้าตาแปลกๆก็คือ อ่านว่าน่าจะ Daim นะฮะเป็นช็อกโกแลตของสวีเดนนะครับ มันเหมาะกับการแจกถ้าเรารู้จักคนเยอะเหมาะกับการแจกเพราะว่าเนี่ยฮะมีถึง45ชิ้นนะครับน้องๆจะได้ชิมทั่วถึงกันแล้วก็ เรามาดูนะฮะของเขาเนี่ยดูหน้าตาใช้ได้ทีเดียวก็คือเป็นช็อกโกแลตเคลือบอยู่กับแกนกลางเนี่ยเป็นกรุบๆเป็นคาราเมล แอลมอนด์นะฮะอยู่ตรงกลางเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูทีหลังนะครับราคาที่ King Power เขาขายอยู่ก็370นะครับ370 บาท ทีนี้ลดวันที่ผมไปซื้อเนี่ยลดอยู่ 25% ก็เหลือสัก270กว่าบาทนะฮะไปซื้อตามขายดีหรือตามที่เขาขายกันก็ราคาประมาณนี้นะฮะ250 บาทก็ใช้ได้ทีเดียว ทีนี้เราลองมาดูนะครับลองมาดูว่าเอ๊ะมัน ของดีจริงไหมคืออันนี้เนี่ยเขาผลิตที่สวีเดนนะครับผมกลับมาเช็คแล้วนะฮะ ก็คือเขาผลิตที่ สวีเดนนะครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ นิยมในโลกนี้พอสมควรเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยจะเห็นว่า มีภาษาต่างๆเต็มไปหมดเลยทั้งภาษา อาหรับิกนะฮะภาษา อังกฤษนะฮะภาษาฝรั่งเศสภาษาเต็มไปหมดเลยนะครับก็แปลว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีทีเดียวนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันตอนที่ถามเนี่ย น้องๆคนขายเขาบอกว่ามัน รสชาติหวานไปนิดนึงแต่พอผมมาลองชิมจริงๆเนี่ยมาลองทานจริงๆแล้วไม่หวานนะครับเนี่ยแกะมาเป็นซองเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นซองเล็ก หน้าตาน่าทานทีเดียวนะฮะซองเล็กๆหน้าตา น่าทานทีเดียว เสร็จแล้ว เรา มาลองดูตรงนี้นะครับมาลองดู ก็ ช็อกโกแลตที่ดีนะครับเข้าสูตรเนาะเป็นช็อกโกแลต butter ที่ดี ก็มี การละลายในมือนะครับช็อกโกแลตที่ดีต้องละลายในมือ แล้วก็มาดูตรงแกนกลางก็จะเป็นอย่างที่เขาโฆษณาไว้คือ แกนกลางนี้เป็นแกนคาราเมลแอลมอนด์นะฮะแกนคาราเมลแอลมอนด์ พอ นี่ เราลองเอาไปล้างน้ำออกนะครับผ่าครึ่ง ด้วยมีดสวิตเซอร์แลนด์นะฮะอันคมกริบผ่าครึ่งออกมาก็ลองล้างน้ำดูจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่หวานมากนะครับเหมือนที่น้องคนขายพูดอร่อยทีเดียวนะฮะอร่อยทีเดียว ก็หลายๆท่านที่ได้ลองชิมดูเนี่ยบอกว่าอร่อยนะฮะก็เป็นของฝากได้ดีนะครับ กลับไปนิดนึงก็คือตรงส่วนประกอบนะครับมืออาจจะเริ่มเละไปแล้วนะครับ ตรงส่วนประกอบก็จะเห็นว่า มีในส่วนของ นะครับช็อกโกแลตเดี๋ยวผมหาดูนิดหนึ่งนะฮะจะมีน้ำตาล แล้วก็มี น้ำมันปาล์มนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่น้ำมันปาล์มนะฮะ ก็ดูจะ ไม่ใช่น้ำมันสุขภาพไปนิดหนึ่ง มี cocoa butter นะครับ แล้วก็ cocoa mass แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมอันนี้ก็พอใช้ได้นะฮะ จะไม่มีพวกครีมเทียม ซึ่งผมไม่ชอบในฐานะ คนที่รักสุขภาพ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะมีน้ำตาลแล้วก็ ซึ่งไม่เยอะไม่น่าเยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำมันปาล์มที่ผมจะไม่ชอบในผลิตภัณฑ์นี้นะฮะ ก็ฝากไว้ให้ดูกันใน รีวิวของช็อกโกแลตเดียมนะครับ หรือ Daim เนี่ยฮะ ในครั้งนี้ขอบคุณครับ